โอ้โอ้ยควันอะไรเต็มไปหมด
โอ้ยฝุ่น PM 2.5 มัน อย่างนี้ต้องรีบสูดเข้าไป
โอ้บันนี่เธอจะสูดมันเข้าไปทำไม
ให้มลพิษมันหายไปนะฉันก็สูด
โอ้เธอสูดจนหมดแล้ว โอ้ ฉันว่า
แบบนี้คือผู้เสียสละ
ปอดเธอไม่น่าจะดีแล้วน่ะข้างในเป็นฝ้าไปหมดเลยฝุ่นเคลือบ
ฉันก็ช่วยดูปอดฉันหน่อยดูปอดหน่อยเร็ว
ไหนฉันต้องควักออกมาดูหน่อยขอ
ควักควักควักเอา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 ควักเลยควักควักควักออกไหม
ควัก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 
ควักออกหรือยัง
ไม่ออกไม่ออกอันนี้
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอ้าวน่าจะออกแล้วนะตอนเนี้ย
โอ้โห ฝุ่นออกมาคลักเลยน่ะ
โอ้นี่คือการเขย่าปอด
<laughs>
โอ้ฝุ่นออกมาเต็มเลยสุดยอดไปเลยชายเกิล
โอ้ ฉันว่าเธอตื่นอีกทีน่าจะแบบหายดี
หายดีเลยเหรอ
ก็คงงั้นมั้ง
ว้าว
ไปไหนแหละ
หายแล้วโอ้โหสุดยอดไปเลยชายเกิลขบวนการเขย่าปอด
<laughs> วิธีรักษาแบบดั้งเดิมโอ้พุงเธอยังเป็นคราบอะไรอยู่เลย
โดนควักปอดออกไปน่ะก็ธรรมดานะหายไปข้างหนึ่งใช่ไหมเมื่อกี้น่ะ
อ่ะใช่เลย
ว่าแต่ชายเกิลเอาปอดฉันไปไหนนะ
เอควักออกมาแล้วกระเด็นไปไหนนะ
เขย่าปอดอยู่แถวไหนนะเมื่อกี้
เอ
โอ้โหมันเปื้อนดินไปแล้วนี่เองน่ะเดี๋ยวลองทดสอบดูสิ
แหลกสลายเป็นผุยผง
โอ้สูดอากาศสดชื่นโอ้สูดอากาศสดชื่นไหนลองวิ่งดูดิ
เออ
ทำไมมันเหนื่อยไวอะ
หายแล้ว ฉันว่าเธอน่าจะ โอ้ไม่มีปอดไง
เอาลองอีกทีนึงเฮ้ยจ้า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 
โอ้เธอหายใจเอาอากาศเข้าไปได้ไม่สุดแล้วน่ะ
โอ้เหนื่อยไวอย่างนี้ต้องไปล้างหน้าหน่อยฉันว่าน่าจะเพราะการขยับปอดเมื่อกี้เลยทำให้ฉันแบบ วิ่งได้ไม่เต็มที่นะ
โอ้โอ้
ล้างหน้า
ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม
โอ้ก็สดชื่นขึ้นนะ
นี่เธอล้างเนื้อล้างตัวยังไม่เสร็จอีกเหรอ
แล้วอาบน้ำมันก็สดชื่นเหมือนกันนะชายเกิล
โอ้อาบน้ำยังไงหัวยังแตกอยู่เลย
ก็มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้หายไปแล้ว
โอ้ล้างใหม่
น้ำคือชีวิต
ชุบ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 ดีขึ้นไหม
ล้างสะอาดและสะอาดแล้ว
ว้าว
เอ้ว่าแต่ทำไมเขาวงกตวันนี้มันเงียบจังแฮะไม่เห็นมีตัวอะไรเลยน่ะ
ไม่ดีเหรอชายเกิล
ก็ดีน่ะ ดีนะสิแต่ว่าถ้าไม่มีตัวอะไรแบบนี้เราจะได้กลับบ้านไหมถ้าเราทำไม่มีภารกิจให้ทำ
โอ้บันนี้รู้สึกได้เหมือนจะได้กลับบ้านเลยเอ้า
เออกำลังจะโดนดูดขึ้นไปเหรอ
กระโดดเองนะ
ฮ่อ ทุกคนคิดว่าวันนี้เราจะเจอตัวอะไรน่ะ
โอ้นั่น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 
อะไรอะไร
ในน้ำน่ะ
น้ำทำไมน้ำมันก็เคลื่อนไหวแบบมีคลื่นมีอะไรปกติอยู่แล้ว
อุ้ยตัวอะไรไม่รู้จุ๊บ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  จ้าจ้าจ้า
เอ๊ะ เอ้า
โอ้กล้วย
ในน้ำมีกล้วยฉันว่ามันแปลกนะปกติในน้ำมีปลานะ
ในน้ำมีปลาในน้ำมีกล้วย
แต่อันนี้ไม่มีนานาอะไรมีกล้วย
ชายเกิลมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ปลากล้วยปลากล้วย
ปลากล้วยเหรอ
กินไหมเนี่ย
เพิ่มพลังเพิ่มพลังเพิ่มพลัง
อร่อยเฉยเลยน่ะ
โอ้ น้ำนี้จะมีอะไรก็ได้จริงๆเหรอ
วันนี้อยากได้น้ำอัดลมน้ำอัดลมน้ำอัดลม ขอน้ำอัดลม โอ้น้ำอัดลมมาจริงด้วย
นี่มันน้ำศักดิ์สิทธิ์
นี่มันบ่ออธิษฐาน อร่อยมากเลยชายเกิลเดี๋ยวอธิษฐานดูบ้างดิ
ขอให้กลับบ้านได้ ได้ไหมน่ะ
น่าจะได้แค่ของกินนะ
อ๋อเหรออ๋อเหรองั้นฉันอยากกินพิซซ่าฉันก็อยากกินพิซซ่ามากเลยสั่งของพิซซ่ามากินก็ไม่ได้นะ โอ้
โว้
สั่งอะไรได้อย่างนั้น มันมีคน หมดยำยำยำหาสุดท้าย ดีงามดีงามสุดๆ
เรารอดและชายเกิลอยู่กับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แบบนี้น่ะ
ใช่นะสิใครจะไปคิดว่านี่มันคือแหล่งอาหารชั้นดีของเราเลย
งั้นเราปักหลักตั้งแคมป์ตรงนี้เลยดีกว่า
โอเคสร้างบ้านพักผ่อน เพิงกระท่อมน้อยตรงนี้ดีกว่า
เพิงกระท่อมน้อยหอยสังของเรา
ไหนๆก็ไม่มีอะไรแล้วเราก็แบบมีของกินให้อยู่ตลอดเวลาตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ได้ไหม ตรงนี้น่าจะได้เนาะ
ดีเลยแหละตรงนี้น่ะ
ทำเพิงหมาแหงนตรงนี้เนาะ จินตนาการไว้จะเป็นตรงนี้นะสี่เหลี่ยมแบบนี้ ปุ๊บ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 ตรงนี้เนาะตรงนี้ก็เป็นบ้านสองชั้นเนาะแล้วก็มีของในบ้านเนาะ
สิ่งที่เธอจินตนาการ
ที่เราคิดดู
มากมันต้องยิ่งใหญ่มากแน่ๆ
ยิ่งใหญ่มากเลยสร้างบ้าน
บ้านสองชั้น ก็สองชั้น มีเฟอร์นิเจอร์ด้วยเหรอ
ฉันก็อยู่ชั้นล่างไม่ได้อยู่ชั้นบนโอเค
ฉันอยู่ชั้นบนดีกว่าฉันขออยู่ชั้นบน
แล้วทำไมไม่อยู่ข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างมันดูแบบเหมือนเป็นห้องเก็บของเลยน่ะ
โอเค อยู่ข้างบนก็ได้งั้นเรามาแบ่งกันอยู่ข้างบนนะ
โอเคเลย เอ้า
โอเคเป็นไงตรงนี้
กำลังดีนะ
กำลังดีเนาะ
บันนี่เธอหาของกินขึ้นมาด้วยสิเอามาตุนไว้ข้างบน
โอ้โอ้โอ้ได้ได้เดี๋ยวดำน้ำแป๊บ
ดำน้ำเพื่อหาของกินบันนี่จริงๆเธอไม่ต้องดำน้ำก็ได้นะแค่อธิษฐานก็ขึ้นมาแล้วนี่
15 minutes later.
บันนี่จมน้ำหายไปไหนแล้วโอ้เธอลงไปนานเกินไปแล้วนะอธิษฐานข้างบนก็ได้ ทำไงดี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  ตายแล้วตายแล้วฉันก็ว่าฉันก็ต้องดำลงไปตามบันนี่แล้วแหละ
โอ้มันมีตัวอะไรไม่รู้ด้วย
อยู่ไหนนะอยู่ไหนบันนี่เธออยู่ไหนบันนี่เธออยู่ไหน
เชคเกิล นี่มันมีก้อนอะไรไม่รู้อยู่ตรงนี้ดูสิ
อ๋อนี่มันเป็นตาน้ำ
โอ้ตาน้ำ
ใช่
เกิดมาเพิ่งเคยเห็น ตาน้ำ แล้วยายอยู่ไหนเหรอ
เออยายน้ำอาจจะอยู่ไหนสักที่หนึ่งแต่เนี่ยคือตาน้ำ
โอ้ตาน้ำนี่คือตรงที่น้ำมันผุดออกมาเหรอเนี่ย
มันเป็น ก็ใช่นะสิ
นี่คือตรงที่แบบอาหารมันผุดออกมาด้วยใช่ไหม
โอ้
อ๋อจริงด้วย
โอ้ นี่เราไม่เค้ยรู้มันเลยก่อนเลยนะเนี่ย
โอ สุดยอด
ว้าวในนี้มันมีอะไร
โอ้
เอ้ามันกินน้ำผึ้ง
มันกินน้ำผึ้งด้วยแฮะ
เอ้า
โอ้
เอ้า มันผลิตน้ำผึ้งแล้วก็กินน้ำผึ้ง
โอ้ชายเกิลลองเอาน้ำผึ้งโยนให้มันดูดิ เอ้า มันกินน้ำผึ้ง
ชื่อเพิ่ม โยนใส่ ชื่อไอโยนใส่โอ้หายไปเลย
ลองดูชิ้นอื่นสิ โอ้ชิ้นอื่นมันก็กิน องุ่นมันก็กินชายเกิล
เออ
ฮอทดอกฮอทดอก เอ๊ะมันคายแสดงว่า มันไม่ได้เสกอะไรออกมาแต่มันคายออกมา
โอ้แสดงว่ามันกินทุกอย่างเข้าไปอยู่ในนี้แล้วมันก็คายออกมา
จริงด้วยแฮะ โอ้ โอ้มันดูดพลังชีวิตฉันด้วยชายเกิล
โอ้โอ้ไหนไหนไหน โอ้โอ้เย้
อ้า
เธอโดนกิน
โดนขมือบ
เอาบันนี้เธออยู่ไหนนะ อะไรนะ เออ ว้ายฉันก็ว่าโดนตามติดตามติด หาทางออก
ชายเกิลเลือดเธอจะหมดแล้วนะ
ลอยขึ้น ลอยขึ้นลอยขึ้นลอย โอ้เราเจอกับอะไรเนี่ย โอ้ดีนะฉันก็ยังขึ้นมาทัน
บันนี่เกิดใหม่แล้ว บันนี่เกิดใหม่แล้วชายเกิล
โอ้น้ำนี้ไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้วน้ำอธิษฐานของเธอนะ
น้ำอธิษฐานศักดิ์สิทธิ์
โอ้ ถ้ามันกินไอ ของกินทั้งหมดเมื่อตะกี้ที่เราขอไปแสดงว่าเราก็กินอ้วกมันเหรอ
อะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เออ
เออ
ใช่หรือเปล่า
ใช่เหรอ
เรากินสิ่งที่มันคายออกมานะ ให้ตายเถอะ ไม่ของฟรีไม่มีในโลกจริงๆด้วยแฮะ เออ
เออ
มันขึ้นบกมาแล้วว้าย
โอ้ มันเขมือบชายเกิลเข้าบ้านเข้าบ้าน ดีนะบันนี่อยู่ในบ้าน โอ้มันเข้าบ้านไม่ได้ นี่เด็ดตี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  ยิง
เราต้องจัดการตาน้ำนี
กระโดดหนีกระโดดหนี โอ้มันติดนะชายเกิลจัดการตานับนี่ไงนี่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 
้ ทำยังไงน้ำถึงจะหายไปความร้อนความร้อนบันนี่เธอต้องเผาไฟ
ความร้อนความร้อน อันนี้ต้องเผาไฟ
ว้า เดินมาเขมือบซะก่อน
ไฟก็ไม่ช่วยนะ โอ้ขึ้นมาใช้เข้าขึ้นขึ้นขึ้น
โอ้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 ยเฮ้ย
โอ้เจ้าน้ำผีนองมันตามมันแล้ว โอ้ไม่ได้ใช้เข้า
โอ้มันตามมาอย่างกระจานดินเลยนะ
หนีเข้าเขาวงกตเร็ว เราจัดการมันไม่ได้เพราะมันเป็นก้อนน้ำมันต้องใช้ไฟนะ
เผาไฟมัน
โอ้หล่นลงไปล่วงแล้ว
โอ้มันอยู่ข้างล่าง โอ้เธอมี ไฟเธอมีอะไรไหมน้ำโดนความร้อนมันจะระเหย
ลูกไฟชายเกิล
อยู่ตรงมันแล้วมันอยู่ตรงเราแล้ว
ไฟเยอร์บอล
ที่น้ำมันจะระเหยน้ำมันจะระเหยโอ้มันนี่เธอ
นี่แน่ นี่แน่
โอ้
ไม่เห็นระเหยเลยชายเกิล
น้ำมันไฟอาจจะไม่มากพอเห็นเขาบอกว่าน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟแต่อันนี้ไฟอาจจะยังน้อยอยู่น่ะไฟน้อยเลยแพ้น้ำ
โอ้มันหนีแล้วนะ
มันกำลังจะระเหยแล้วแน่ๆเลย โอ้โอ้ เพิ่มตามดูตามดู เฮ้ยฉันว่ามันกำลังจะระเหยแล้วแน่นอนน่ะ เฮ้ หายไปแล้วแฮะ โอ้โอ้เอ้ย
โอ้
หายไปแล้วเห็นไหมน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟโอ้บันนี่เธอ
คายบันนี่ออกมาแล้วด้วย
ว้าวเธอออกมาจากท้องมันแล้ว
เย้ แสดงว่าน้ำนี่โดนความร้อนมากๆก็จะระเหยพื้นที่ตรงนี้มันร้อนเพราะมันรับแสงแดดมาอิฐมันเก็บความร้อนพอน้ำมันมาวิ่งอยู่บนผิวอิฐมากๆมันก็จะระเหยเป็นไอซ์
ก็ว่าล่ะทำไมมันถึงอยู่แต่ในแอ่งน้ำตรงนั้น
เย่ในที่สุดเราก็รอดแล้วแต่ว่าเราก็ยังออกจากเขาวงกตไม่ได้นะหาทางออกดีกว่า